สวัสดีครับ ผมทหารลาบขี้เหล้ายะกำกิ๋นเมืองครับ
โอ้ย กระตกบมเฮ้ย โอ้ย
ซื้อหยังมานะ
เดี๋ยวผ่อ เดี๋ยวผ่อ เซอร์ไพรส์
นั่น
กับข้าว พ่อแม่ปี้น้อง
เอาละเน่อ พ่อแม่ปี้น้องครับ
ไปนั่งเงา นักไปนั่งเงา ดูเขา เอ้ย
เอาละ ซุมเฮาซื้อตู้กับข้าวมาแล้วครับ
โอ้ย ตู้กับข้าว
โอ้ ก็ว่าหายไปไหน แต่ไปซื้อตู้กับข้าว
ซื้อข้าวมา รถก็ไหม้ ตู้กับข้าวก็ไหม้ เอ้า เอานี่ เอา อลูมิเนียม
เอาละ สวัสดีครับ ผมทหารลาบขี้เหล้ายะกำกิ๋นเมืองครับ ก็วันนี้ได้เขียดมานี่ครับ ไปส่องคืนแล้วนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ว่าจะมาคั่วเขียดนะครับ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเยียะกั๋นเลยครับ โอ้ แกะบ่ออก นี่ครับ อ่ะ ตู้กับข้าวก็ได้ใหม่แล้วครับ อ่ะ นี่ ดังไฟนี่ครับ
ของกิ๋นบ้าน
รอไฟมันแดงๆ ก่อนนะครับเนาะ
เลือกเอาเต๊อะนาย
เป๋นของปื๊นเมือง
นี่ครับ เป๋นเรื่อง เดี๋ยวจะทำก๋านฌาปนกิจ นี่เขียดส่องตะคืนแล้วได้หน่อยนึ่งครับ บ่ออกหลายนะครับเนาะ ฝนตกหน่อยเดียวครับ นี่ครับ ใส่ผักหลายๆ เอา ใส่ขี้เขียดกั๋นครับ ขี้มันออกหื้อหน่อยนะครับเนาะ ถ้าบ่เอาออกก็แก่ล้ำไปก้า ออกหื้อหน่อย นี่ครับ โอ้ เขียดไข่นะครับ พอเนาะ โอ้ ได้บ่หลายครับ ได้ใส่ผักหลายๆ เอาอันนี้ <laughs> ก็ฮ้านใหม่นะครับเนาะ ซุ้มใหม่ครับ ก็ต่อไปนี่ก็จะมาเยียะกับข้าวกั๋นตี้นี่นะครับ ก็จะลงคลิปหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อตลอดนะครับ ตี้ผ่านมานี่ โอ้ มันยุ่งเหยิงนะครับ โอ้ ย้ายไปหั้นย้ายไปนี่ บ่ตันเยียะนะครับเนาะ โอ้ เขียดไข่นะครับ เขียดไข่เนาะ ครับ มาผ่อเครื่องแก๋งแคเขียดกั๋นครับ ครับ มีหยังพ่องครับ เชฟบิ๊กครับวันนี้
เอาก่อนเริ่มแรกนะครับ ผักเนี่ยเก็บตี้สวนผมมาเนาะ สวนผมปลูกฮิมเนี่ย อันบ่าเดี่ยวนี้ก็จะเป๋นอันมีอันใบพริกเนาะ ใบพริก
ครับ ใบพริกครับ
ใบพริกเนาะ ผมซอยมาแล้วเนาะ เด็ดมาเนาะ แล้วก็ผักกะยายอ หรือใบยอนะครับเนาะ ใบยอ หอมแป้น ผักชีฝรั่งเนาะ ดอกแก ดอกแกนะครับ
ดอกแค
ดอกแค ดอกแค
ถ้าคุณไม่แคร์ คุณไม่รู้หรอก
ใบมะกิ่วเนาะ ใบมะกรูดเนาะ กำไทยว่ามะกรูดเนาะ ขมิ้นเนาะ ขมิ้นปลูกเอาเดียวนะ จะไคร้เนาะ นี่ครับ ได้ครับ ตูน ตูน <laughs> ก็จะเป๋นมีมะเขือเหีย มะเขือ นี่ดอกข่า ดอกนี่ดอกข่ากำลังออกครับ เฮาก็เลยเอาดอกข่ามา ถั่วฝักยาวเหียเนาะ นี่ถั่วฝักยาว ตี้ขาดบ่ได้คือ นี่ใบผักแค หรืออย่างฮ้องผักปูนกนะครับเนาะ หรือกำไทยฮ้องชะพลูเนาะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะนำส่วนผสมหรือวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ย ลงไปคั่วแค เดี๋ยวผมจะให้เชฟอัดเป็นคนจัดการนะครับเนาะ ผมแค่เป็นผู้ช่วยเชฟในวันนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามผลงานครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สักกำนะครับ
เฮาใจ๊พริกแห้งเนาะครับเนาะ
พริกแห้งเนาะ พริกแห้งต๋ำก่อนนะครับเนาะ ต๋ำ
ใส่น้อยใส่หลายก็สุดแล้วแต่ใผมักเผ็ดบ่มักเผ็ดครับ แล้วมีหยังแหมครับ
นี่ผมจะบอกให้เลย นี่ นี่ เตรียม นี่เตรียมไว้ละ
กระเทียม
กระเทียม
หอมโบ
หอมบัว <laughs> กำไทยฮ้องหอมแดงเนาะ ใส่ไป
บ้านเฮาฮ้องหยัง หอมโบ
หอมบัว <laughs> เวียงฮ้องหอมบัวนะ ตังเหนือเปิ้นฮ้องอันหอมบูนะครับ ต๋ำหื้อมันละเอียด ต๋ำหื้อมันเข้ากั๋นเนาะ ใส่ไป
ตามด้วย
เรียบร้อยครับ ใส่ขมิ้น ขมิ้นเนาะ ขมิ้นเข้าไป ใส่ไป
ขมิ้นก็ว่าขมิ้น ขี้มิ้น
ขมิ้น <laughs> มันฮ้องกั๋นหลายอย่างเนาะ โอ้โห
เมียง
เมียงเนาะ
เมียง
ต๋ำครับเนาะ ต๋ำลงเข้าไป โอ้ มาถึงไงหมอ ต๋ายละ
มัน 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 มัน
อัน ครกก็ได้ยก เหล้าก็ได้ต๋ำ โอ้ ใจ๋ก้า ครกก็ได้ต๋ำ เหล้าก็ได้ยก
เหล้าก็ได้ยก ครกก็ได้ต๋ำ
เหล้าใจ๋ก้า น้ำใสครับเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ตา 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 อ่ะ ต่อครับต่อ ไปน้องไปไหนมา
น้องมาแอ่วมาครับ
เอา ออกกำลังกายแหละครับเนาะ
ออกกำลังกายครับ
โอ้ อากาศดีเนาะ
อากาศดีเย็นมากเลย
ว่างๆ มาแวะอุดหนุนกับข้าวเมียงเด้อ ครับ
อุดหนุนเด้อ ไปขายแป้งเด้อ
ครับ
ครับ
จ้า
ครับ เครื่องตี้เฮาตำไว้ทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ คั่วนี่ครับ นี่ น้ำมันใส่หื้อหน่อย คั่วมันหอมๆ เอาเขาจ๋ามสามสี่บ้านมาครับ อันมันบ่ลำ เอาเน่อ เอาเน่อ เขาจ๋ามสี่ห้าบ้านแล้วก็เอาเขียดมาใส่เลยครับ โอ้ย เกลือตะกี้เฮาใส่ไปแล้วนะครับเนาะ ต๋อนตำพริกครับ ลำบ่ลำก็อยู่ตี้เนี่ยครับนี่ ก้องแก้งหื้อหน่อย ใส่ไว้น้ำ น้ำล้างครกครับเปิ้นว่า ผักตี้เฮาเตรียมไว้นะครับเนาะ เอาใส่เลยครับ เอามะเขือใส่ก่อนครับ มันของสุกยากๆ ก่อนครับ เหมาะขนาดครับ ป๊าด กลิ่นผักกลิ่นเครื่องมันเนาะ ตึงว่าหอม อ้อ เหมาะขนาดครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ สุดยอดครับ ตึงหอมเครื่องผักตี้เฮาใส่นะครับเนาะ ป๊าด กลิ่นมันตึงแตงฮูดังครับ จับละ เหมาะ สุดยอด นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เอานะครับ อ๋อ น่ากิ๋นขนาดครับ คั่วแคเขียดนี่ครับ นี่ สุด เป๋นไงครับ เชฟบิ๊กครับ จิมผ่อเนาะ จิมยัง
รอกำครับ นี่นะครับเนาะ เขียด หนึ่ง สอง สาม เหมาะขนาด